สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงสถานการณ์การติดเชื้อ HIV ในเยาวชนหรือในเด็กนะครับ มีเรื่องที่น่าตกใจมากๆเนี่ยนะครับ หลังจากที่มีโอกาสได้ดูคลิป TikTok อันหนึ่งนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการระบาดของโรค HIV ในเด็กหรือในเยาวชนนักเรียนนะครับ ซึ่งอายุน้อยมากๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะฮะ มีการเช็คข้อมูลนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อปี หกห้า นะครับ มีการตรวจเชื้อ HIV ในเด็กนักเรียน พบว่าตอนนี้กลุ่มที่ติด HIV มากที่สุดก็คือกลุ่มเยาวชนที่เป็นนักเรียนที่อายุน้อยๆนะครับ อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปรากฏว่าติด HIV แล้ว เป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้ตระหนักถึงว่ามีโรคนี้ด้วยนะฮะ และโรคนี้เนี่ยนะครับเริ่มระบาดแล้วเนี่ยนะครับ เพราะในอดีตที่ผ่านมาโรค HIV เนี่ยนะครับก็คือโรคติดเชื้อไวรัสที่มาจากไวรัสตัวหนึ่งที่ชื่อว่ารีโทรไวรัส เป็นโรคที่ติดต่อมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็คือประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาของโรคต่างๆ มีคนเสียชีวิตมากมายจากโรคการติดเชื้อ HIV หลังจากนั้นก็มีการพัฒนายามาโดยตลอดหลายสิบปี เพื่อมาช่วยเหลือสำหรับคนที่ติดเชื้อ HIV ให้สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามก็มีผู้เสียชีวิตในแต่ละปีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดเชื้อโรคนี้ ประมาณการเนี่ยนะครับ ณ ขณะนี้ในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคนติดเชื้อ HIV อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น คนในขณะที่กำลังได้รับยาต้านไวรัสเพียง สี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนเท่านั้น นั่นหมายความว่ามีคนถึง หนึ่งแสน คนเลยทีเดียวที่ไม่ได้รับยาต้านไวรัส ซึ่งก็มีผลนะฮะที่จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสต่างๆเหล่านี้ออกไปได้นอกจากนี้เนี่ยนะครับมีคนเสียชีวิตจาก HIV นะครับปีหนึ่งโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน นั่นหมายความว่าในทุกๆชั่วโมงเนี่ยนะครับจะมีคนเสียชีวิตจากโรคนี้เนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเลยทีเดียว อัตราการติดเชื้อณขณะนี้เนี่ยนะครับมีการติดเชื้อเฉลี่ยประมาณชั่วโมงละ หนึ่งถึงสอง คนใหม่นะฮะ ซึ่งไม่น้อยเลยทีเดียว วันนี้เภสัชพี่โหน่งก็เลยอยากจะมาช่วยนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่มีลูกนะฮะมีหลานต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วลูกหลานต่างๆไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะไม่ทราบข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาก่อน และสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ได้ถูกประชาสัมพันธ์มากเหมือนในอดีตว่ามีโรค HIV อยู่และโรค HIV สามารถติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ ซึ่งเป็นหนึ่งวิธีเลยทีเดียวนะครับ ที่ทำให้เด็กและเยาวชน มีการติดเชื้อ HIV ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเป็นเรื่องที่น่าห่วงมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดการติดเชื้อ HIV จำเป็นต้องกินยาตลอดชีวิตแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ภูมิคุ้มกันตัวเองลดลงและมีการติดเชื้อแทรกซ้อนต่างๆเข้ามาได้หนึ่งวิธีที่เราจำเป็นจะต้องบอกอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนมีเพศสัมพันธ์นี่คือเรื่องที่จำเป็นที่สุดเลยเพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับไม่ทราบถึงผลเสียของการติดเชื้อ HIV ว่าสามารถมีผลกระทบต่อชีวิตอย่างรุนแรงได้นะครับในอนาคตเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นอันตรายมากเป็นโรคที่เอ่อไม่มีใครอยากเป็นนะฮะแต่เมื่อเป็นแล้วก็จำเป็นต้องรักษาให้อย่างถูกต้องก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านช่อง Fit Coach Thailand ของเภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นห่วงเยาวชนของชาติในอนาคตเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากตอนนี้อัตราการเกิดก็ลดลงไปอยู่แล้วเนี่ยนะครับและเกิดเยาวชนของเราเนี่ยนะครับซึ่งเกิดมาและสุดท้ายมาติด HIV อีกแล้วอีกหน่อยเนี่ยนะครับประเทศชาติจะเป็นยังไงนะครับฝากถึงผู้เกี่ยวข้องทุกคนทุกหน่วยงานรวมทั้งหน่วยงานของรัฐบาลหน่วยงานของเอกชนที่ดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่กดติดตามช่อง Fit Coach Thailand นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและใครมีปัญหาน้ำหนักเกินไขมันเกินต้องการปรึกษาส่วนตัว add ไลน์มาได้เลยนะครับ แอท ฟิตเลยเก้าและทักมาหาเภสัชพี่โหน่งนะครับขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ